สวัสดีครับ วันนี้กับผมสามเณรวิทยาบัสวัสดิ์เป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าให้มารายงานเกี่ยวกับ สิ่งประดิษฐ์จากวัฒนธรรมท้องถิ่น วันนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์จากวัฒนธรรมท้องถิ่นมาแนะนำ สิ่งวัฒน มาแนะนำวิธีการใช้งานและ วิธีการทำ สิ่งประดิษฐ์จากวัฒนธรรมท้องถิ่นของผมในวันนี้ก็คือ บ่วงดักหนูนั่นเองครับ อยากรู้ว่าสิ่งประดิษฐ์ บ่วงดักหนูมีประโยชน์และวิธีการใช้ยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยไงไปดูพร้อมๆกันไงไปดูพร้อมๆกันเลย วันนี้ผมจะมารีวิว บ่วงดักหนูนะครับวิธีการใช้บ่วงวิธีการวิธีการทำบ่วงดักหนูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ อยากรู้ว่าบ่วงดักหนูมี ยังไงก็ไปชมกันนะครับนะครับ อันนี้คือสมมุติว่าเป็นไม้นะครับไม้ที่เรานำมา ตัดตัดและไอ้ทำเหมือนคันคันเบ็ดนะครับทำให้มันดีๆแล้วเขียนให้มันดีครับแล้วก็เจาะแล้วก็ไอ้ขีดตรงกลางครับ นี่คือลวดนะครับ ลวดที่เรานำมา ใช้ เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งครับนี่ลวดเส้นหนึ่งครับ จะเอา ของผมมันสั้นผมเอาสองเส้นครับต่อกัน แล้วก็เราก็มามัดครับมัดให้มันแน่นๆครับมัดแน่นๆนะครับดูครับดูดูมัดแน่นๆครับมัดแน่นๆแล้ว ถ้ารู้ว่าแน่นก็ มัดจนมันแน่นนะครับ อ่า แน่นนะครับวิธีทำบ่วงหนูไม่ยากนะครับอ่า ทำง่ายนิดเดียวครับ แค่คุณมีอุปกรณ์ ที่บ้านทำอยู่ที่บ้านคุณก็ได้ครับทำไม่ยากครับ อ่าทำให้มันเป็นวงกลมนะครับทำเหมือนนี่แล้วก็แบบนี้ครับอ่า แล้วก็เราก็มาผูกอ่ามาผูกติดใส่กันครับกับไม้ที่เรานำมาผูกนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผูกให้มันแน่นๆนะครับ แน่นๆอ่าได้รูปทรงอย่างนี้แล้วครับ ข้างอย่างนี้ครับบ่วงดักหนูทำเสร็จ อ๋อ นะครับ อ่า ก็เสร็จไปแล้วครับอ่า บ่วงดักหนูของเราครับ ครับ อ่าครับ สวยไหมครับ อ๋อครับครับอ่า ดูชัดๆครับดูชัดๆทำไม่ยากนะครับทำได้ที่บ้าน ก็ มาถึงขั้นตอนเอ่อ การใช้งานของมันนะครับ ขั้นตอนการใช้งานอ่ะไม่ยากครับอ๋อ ดูนะครับนี่คือสมมติว่าเป็นหนูนะครับ หนูผมเอาผ้า ผ้าถุงมือเนี่ยครับเป็นสมมุติว่าเป็นหนูครับ อันนี้บ่วงดักหนูนะครับบ่วงดักหนู แล้วก็ปัดรอยปัดรอยครับสมมุติว่าเป็นคลองหนูนะครับเราก็เสียบ บ่วงดักหนูลงไปครับ ลงไปในดินแน่นๆนะครับ แล้วก็ทำเอ่อเป็นรูครับเป็นรู ทำเป็นรูให้เอ่อให้มันเท่ากับตัวหนูนะครับ เราเอ่อ เอ่อตัวหนูที่มันอยู่ในเอ่อมันเป็นคลองอ่ะทางวิ่งของหนูนะครับ เราก็ทำเอ่อให้มันเอ่อเท่าๆกันครับ อ่าครับเสียบได้แล้วครับ ตอนเอ่อ นี่สมมติหนูนะครับเอ่อตอนเย็นๆมันมืดๆครับหนูหนูหนูมันหนูมันจะวิ่งผ่านเอ่อ บ่วงดักหนูนั่นเองครับ ผ่านเอ่อลวดนั่นเองครับ มันมันจะมองไม่เห็นครับ มันจะวิ่งไป แล้วก็ปุ๊บติดกับบ่วงบ่วงดักหนูครับ กับเส้นลวดนั่นเองครับ และเอ่อมันก็ติด มันก็ออกไม่ได้ครับมันออกไม่ได้กั้นหายมันหายใจไม่ออกมันก็ตายครับ อ่าครับ มันตายแล้วครับ อ่า แล้วก็อ่าตอนเช้าพอตอนเช้าเราก็เอาเอามา เอามาทำกับข้าวครับ แกะหนูออก
วิธีดักก็คือทำบ่วง มาดักตามด่าน หนูมันจะเดินมาติดกับเอง